สาวกกกอกนะครับผม
ครับแล้วก็จะเอาน้ำขึ้นรถนะครับ เอฟ ซี เอาไปถวายวัดนะครับ แล้วก็ลุงกินข้าวอยู่นะครับ เอฟ ซี
สรุปแล้วเรายังไม่รู้เป้าหมาย
เราเรายังไม่รู้ว่าเราจะไปไหน
มามา สุเทพกินตีนไหม
มาเทพกินตีน
สุเทพอินแล้ว
ครับเมื่อกี้นี่ถามสุเทพแล้วสุเทพกลับวันไหนสุเทพบอกว่าไม่กลับแล้วเข้าบ้านที่นี่แล้วนะครับ ยืนยัน
ได้บ้าน
ชัดเจน
เอาไม่เป็นคนไหนนั่งคน
เอาก่อน
กิน
จัดไม่ขัดงู
ก่อนเข้ามาก็ต้องโดนรับน้องก่อน
เออเดี๋ยวโดนกินตีนกินตีนอยู่เนี่ย
มามาจะให้กิน
เอา ซาเปาเสียกินบาทนี้
เอาเดี๋ยวแค่นี้ กินเขาครับ
เอากินตีนเรากินตีน
ตีนครับ
พ่อพ่อไปกินตีนพ่อ จุกตีนไม่เอาครับตีนพ่อไปกินตีน
วัวมันจุก ตีดูนะว่ากินตีนเลยมาลุงวางขา
ผมผมกินก่อนแล้ว ผมรอลุงตั้งนาน
กินรอสองชั่วโมงแมันบ่
ครับ
ลุงวางขาเลยกินข้าวสองชั่วโมง
โอ้กินรอลุงกินรอลุง ไม่มาสักที
จะผ่านบ่พ่อ
กินตีนบอก
เอาร้อยนะครับ
โอ้อร่อยนะครับเดี๋ยวผมไปกินด้วยครับเดี๋ยวผมไปกินตีนด้วยครับเขาต้มเปื่อยมากเลย
ยืนยันชัดเจนจากพ่อผู้ใหญ่นิ่มนะครับ การต้อนรับน้องใหม่นะครับ ต้องว่ายน้ำก่อนข้อแรกว่ายน้ำข้ามสระ
มือกล้องก็แตน
น้องพลอยนะ
ว่ายน้ำข้ามสระก่อนครับรับ
ขายให้ป้าแตน
ข้อแรก
รับน้อง
เอาเต็มเต็มเลยย่า
เวลา
ว่ายว่ายน้ำหนีปิง
ว่ายน้ำหนีปิง
เวลาเรียงน้ำเรียงนับด้วยเด้อ
เนี่ยดันพื้นร้อยครับอ้าวดันพื้นร้อย
เอาไปแจ็คคันลุง
โอ้ย
ที่พื้นเตรียมปฏิบัติ
ขอซ้อมที่บ่ผ่านเลยล่ะ
เตรียมปฏิบัติ
สวัสดีค่ะ
ปั้นยังยืนหารอ
รถคันหนึ่งมันขึ้นได้กี่แพ็ค ประมาณหกสิบ
ประมาณหกสิบแพ็ค
แต่
คันนะคะ
แต่มันใช้เอาไปเท่าไหร่
เดี๋ยวขออนุญาตกินตีนกับลุงก่อนนะ
เขาไปกินตีน
อืม
มาดิโอ้
ไปใครอยาก
ใจนะ
ตีนเปื่อย
เชื่อใจนะไปกินตีนนะ
ซอสซอสเอาซอสมันสดนะ อันน้ำมันบ่มีบ่น้ำสดมันไหม
มีอยู่
เอาแต่ตีนมาแล้วน้ำก็บ่ให้สดเลย
เ
เน้นบอกว่าเอิ้นกินตีนเนี่ยมีแต่ตีนเนาะ น้ำมันเทใส่ไหม
น้ำต้ม
สูบน้ำตีนน่ะนะน้ำต้มตีนมัน
อันนี้ข้าวเนี่ยเมื่อไหร่เนี่ย
อันนี้ข้าวอันนั้นข้าวเย็น
ข้าวเย็น
ข้าวเย็น ไม่เลิกข้าวฮ้อนเดี๋ยว
อันนี้อันนี้ข้าวเช้านะไม่ใช่ข้าวเย็น
โอ้ยต้มน้ำต้มตีนเนี่ยครับ
ปรากฏว่าเป็นตาเงียงดิ
เอ้า เจซ่าเด้อ
กองเขาอยู่กลาง
เขาอยู่กลางพี่น้องนะ แก้วอยู่พี่เอ้า มันมีแต่กับเข่าไว้กลางตอนเดียวก็เข่าติดเข่าไว้กลาง
ไม่ไม่ได้เขาจะ
อ้าวของคนไร้งงแงกแถววันนี้ นะคุณลุงขึ้นน้ำเลยบอก
ไหลนั่งกินน้ำเด้อเนาะ
อ่ะคุณจะรับเลย
ขยายไม่ได้
เอาจะขึ้นก็ได้ เอาค่อยร้อยเลยบอกร้อย
เก้าสิบสอง
เก้าสิบสองอีกแปดแพ็ค
ไปขับเนาะไปนอกไปขับเลย ไปขับรถตู้
ย่าย่าให้ผมหน่อยอ่า แล้วจะจับไปรับมือแล้วมันติดดิดดิดมือเลย
ห้า รวมหกเอาแหก รวมหก เอาแม่เจ็ด
ร้อยหนึ่ง
แปดเก้า
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วบอดิ
อีกอันหนึ่ง
นับดีที่เอาให้เทพไปแล้ว
ก็ของพี่แมวนับแล้วให้ให้เทพ อีกหนึ่งอัน
โอ้เหยียบเหยียบรถออก
ร้อยแล้วร้อยแล้ว
เอาขึ้นไปไว้ชั้นสามข้างบนเลยติดกระจกแล้วนะ มันมีเชือกมัดอยู่ เดี๋ยวเชือกมัด เอาวางทอนข้างบนเลย เอาวางไว้แต่ข้างล่างหน้าก็ลอยสิ
วางขาเนี่ยบ่ได้เรื่องเลยวางขา
วางขาพี่วางขายังไงเนี่ย
เดี๋ยวก็จะให้กลับบ้านเลยมือเนี่ยตอนแรกเนี่ยบ่อยู่แล้ว
เออ ไหนเมื่อบ้านเล่นปะ
เอ้ย นุ่งจะส่งกลับแล้วนะ
ไม่ผ่านงานไม่ผ่านงานส่งกลับบ้าน
บ่ผ่านงานเลย
บอกให้มากินตรีนก็ไม่มาวะชิด โอ้ย
มันกินตะกอนมูแล้ว
บอก พ่อเราจังหือเนาะ
เอากินตีนอยู่เนาะเพื่อน
ใจตีนบอก
เนี่ยก็เจ้ายกแล้วก็สิอิ่ม
ร้อย
กับผู้ดีแหละ
แม่เบี้ย
ผมก็มาถือสต็อกไว้ มันบ่ได้เลย
นั่นแหละนะเจ้ายกน้ำไม่ได้แล้ว
แจกเด้อ
จะบอกแบบนี้เหรอครับ มันใส่หัว
ทั้งนี้บอกพอกันแก้มือหน่อยแล้วให้คนเรา
คุยไว้แล้วดีเนาะ
เครื่องมันนั่นแหละ
น้ำเปล่าฟองข้าวรถเนาะ ลุงลุงลุงมะพร้าวมะพร้าว
ลุงครับ เทพเอาเลย
ลอง
เอาไม่ล้างหน้าแล้ว
เอาให้เอาให้รูหลวมให้รูหลวมล้าง รูหลวมล้าง กินตีนแล้วก็ล้างหน้าไปด้วยในตัว
กินเลยพี่เต้
นะผมผมกินแล้วผมกินเต่าเลย ครับ ผมหิวผมไม่อยากเลยผมอยากกิน
ไอ้ที่มึงได้ไปยุตั้งหางก็เจ้าไหมโอ้ยแม่นก็ย้อนแม่นอันบ่ไม่อยากยื่นเขาแล้วเนาะ
ให้ทางนากับที่บังลูก
โอ้ยบังเลย
ข้างหลัง
จะจะไปยุ่ข้างหลังก็เจ้า
อย่ามาคัดค้านแต่ว่า
เอาเอา เอา
อร่อย
กิตรีนแล้วก็เอาน้ำมะพร้าว
หลังนะ
หายไปแล้วปลาตัวนึงว่าอยู่ ไปแล้ว
ปลาร้า เรียบร้อยแล้ว
ลุงพลละสีเรียบร้อยแล้ว
ลุงพลแล้ว ร้อยแล้วปลาร้า
นอนอยู่ตัวเดียวตัวโดนแบบผมมีหมู
มีได้ปลาร้าปลาร้า
รถมันแรงดิ
ข้าวห่อเป็นทีบอก
รถมันแรงดิ
โอ้ยอยากตกตก
ครับก็จะเอาน้ำนะครับ
ที่แรกสมัย
ครับนะ
นักน้ำเพื่อแห้งเดี๋ยวมันได้น้ำปิว
รถเป็นแรงดี เจ้าจะดูถูกคนนี้ รถมันไปดำน้ำอยู่คนละ
หมอนี่เราพอสตเนี่ย เรียกแบบนี้เรียก
เอาเอาเอา
แบบได้ก็ได้
หมอดูแลรพสต
น่ะตามนั่น
คือคนกันเนี่ยหมอ
ต้องให้บวก
นี่ทางนี้ยังบ่เต็มอยู่ไง นี่
เออกระซามันถอมันครบร้อยแล้ว
ว่า นึกว่าเอาให้มันเต็ม
เอาขึ้นไป หูมันอยู่ จะใส่หูอยู่ของไงล่ะ
เอาคันละร้อยแพ็คนะครับ
รถจ่ายคันนึงอ่ะ
คันละร้อยแพ็คร้อยแพ็ค
เอาเอามุมไหน
นะครับแล้วก็เอาน้ำไปถวายวัดนะครับ เอฟ ซี แต่วัดไหนยังไม่รู้นะครับ เอฟ ซี ลุงหว่างยังไม่รู้
เดี๋ยวก็จะแก่ลง แก่ได้แล้วใบบัวไผ่เปลือกตัดเนี่ย
พี่แอนแล้วนะ แล้วลุงเจ้าก็เจ้าไปยี่หรอวะ
เออเขาเป็นยังค่อยนับเขาเป็นยัง
มันมีได้ มันบ่ได้บ่มี
บ่มีกับบ่มีได้ไหมล่ะมันมีได้มีได้
ภาษาผู้ไทย
คนก็เข้าใจว่าอันใส่บ่ได้
อันมี
พอกระถามว่าเป็นหยังเป็นหยัง
อัศปานให้ในบ่บนกเนาะ
ภาษาผู้ไทย
ตัวนั้นแล้วไปก่อน
มันมีได้
ได้เสื้อขาว
ได้กับภาษา
โอ้ยเสื้อ เสื้อขาวยังอยู่นู่นยังไม่ได้เอามา
เอาทั้งมีทั้งไง
ก็ผ่านไปโน่นอยู่เด้อ
งานงาน
ก็ผ่านไปโน่น
เออ
พระราชทานเพลิงศพนะ มันต้องงานหลวง
มันบอกมันมีทางไหน
เออเอาไว้ที่บ้านนั่งลำโน่น
พลาดที่ไหนที่
ผ่านไปนี่บ่
เออผ่านพลาดไหนที่
ผ่านก็ต้องจอด
ดี
เออ
มันมีได้
มนุษย์พูดไม่รู้
เสื้ออะไรก็ได้
เสื้อดำได้ไหมลุง
เสื้อ
เสื้อดำ
ผมจะ
เสื้อแบบว่าให้ใส่เรียบร้อยก็ได้ พระได้ยุของยัง อันนี้ใส่เสื้อแดงไปกับพวกคือ
ท่านเป็นอริยสงฆ์
คนนี้ก็ต้องได้เป็นรองทองได้สีแดง
มีซักผ้ามาแล้ว
พอที่บอกเขาไปตามแล้วเดี๋ยวจะได้พาเพิ่ม
เอาก็เจ้าก็สิมอบจีวรให้เจ้าเท่านั้นแหล้ว
แล้วก็นั่นแหละจะได้พาเพิ่มครับว่ายัน